วันมาฆบูชาได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมกันถึงสี่ประการ จึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันจาตุรงคสันนิบาต ดังนี้ หนึ่ง พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมพร้อมกัน โดยมิได้นัดหมายณวัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ เพื่อสักการะองค์พระพุทธเจ้า สอง วันที่มาประชุมตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม ซึ่งพระจันทร์เสวยมาเคฤกษ์ สาม พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่มาประชุมทั้งหมดล้วน แต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญา หก สี่ พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบท โดยตรงจากพระพุทธเจ้า หรือเอหิภิกขุอุปสัมปทา หรือผู้ที่ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรง เหตุอัศจรรย์สี่ประการเรียกว่า วันจาตุรงคสันนิบาต ซึ่งมีความหมายดังนี้ จาตุระแปลว่าสี่ องค์แปลว่า ส่วน สันนิบาตแปลว่า ประชุม